ถ้าเราจะเทียบจิตของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่านกับจิตพวกเรานี้จิตพวกเรานี่เหมือนยุงตีกันพอใจม่ยุงชกกันยุง่งอยู่งั้นไม่มีเวลาสงบยุ่งเป็นตลอดเวลายางยุ่งเหมือนยุงตีกันยุงชกกันจิตของ ท่านผู้บริสุทธิ์ถ้าเาจะเทียบก็เหมือนกับน้ำานิ่งที่ายสะอาดเต็มที่แล้วนิ่งนี่เพียงเป็นข้อเทียบเคียงแต่จิตนั่นมันไม่เหมือนน้ำเพบไม่ใช่ด้านวัตถุแต่ก่อนก็เป็นจิตสภายุงเหมือนกันกับพวกเรานี่จิตของทุกคนต้องเป็นสภายุ่ ชกกันอยู่ต่อยกันอยู่ตลอดเวลาไม่มีกรรมการจะมาตัดสินไม่มีกรรมการใดจะมาแยกออกทันกันนะตรงนั้นตลอดเวลากรรมการก็ขึ้นเวทีเขายังมีนอกเม้าเขาคุณพบก,กันบนเวทีเขายังมีกรรมการแยกกรรมการตัดสินแต่สภาจิต สภายุงเรานี่มันไม่มีใครแยกใครว่าต่างคนต่างอยู่บนเวทีสภายุงเหมือนกันหมดไม่มีเวลาลงด้วยลมดุกคูค่คันก็อยู่บนเวทีทนั่นแหละไม่ทราบใครจะแยกใครพอเวลาจะมีผู้ไปแยกก็ไม่อยากให้แยก ทำไมจึงมีผู้จะไปแยกออกก็ไม่อยากให้แยกก็ธรรมดาอามวยยุงสภายุงนี่นั่นก็เหมือนยังครูบาอาจารย์หรือธรรมะต่างๆที่ท่านเทศสอนเน่ยไม่อยากฟังพวกนี้ไม่อยากฟัง คือไม่อยากแยกเพื่อนยังไงไม่อยากแยกมันตะลุมบอลกันอยู่นั้นทั้งมันทั้งคืนอืรับตื่นลืมตาอะไรก็ตามยุ่งขนาดไหนจนขนาดน้ําตาก็ล่วงไปด้วยมันก็ยังพันอยู่นั่นไม่ยอมให้ใครแยกคือไม่ยอมเทียบอัดเทียบทำไม่ยอมเทียบเหตุเทียบผลความผิดถูกดีชั่วผลเป็นมายังไงไงบัง่งจึงได้มาเป็นอย่างนี้ มันไม่ยอมไปคิดไปอ่านและไม่ยอมฟังใครนอกจากทุนนุนอยู่กับความยุ่งของตัวเองความเดือดร้อนวุนวายของตัวเองซึ่งเกิดอยู่ภายในใจโดยเฉพาะเฉพาะเมื่อาไม่ชอบให้ใครยุ่งไม่ชอบให้ใครไปแยกผู้แยกก็ได้แก่พระพุทธเจ้าหรือครูอาจารย์พระสงฆ์สาวกอรหรันหันแยกออกด้วยเหตุด้วยผลด้วยอ,อัดด้วยทม แต่จิตไม่ชอบธรรมดาจิตสภายุงนี้มันไม่ค่อยชอบเหตุชอบผลมันเป็นอย่างนั้นมันถึงหาความสุขไม่เจอเมื่อมันยุ่งกันอยู่กราบใดความสุขก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอยู่ราบนั้นกี่ปีกี่เดือน ก็ตามมันก็เป็นสภาพที่ไม่เคยเป็นยุ่งกันอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ทําให้คล้อยตามมันเชื่อมันไปทุกอย่างเพราะมันมีเหตุผลเป็นเครื่องทดสอบกันพอที่แย่จะแยะพอที่จะฝืนกันมั่งถ้าผู้ด,ดวยสนใจในอน,นัตธรรมแล้วก็มีทางฝืนอย่างพวกเราทั้งหลายเราคุยปฏิบัติกันนี้ ตามธรรมดาการปฏิบัติการฝึกหัดดัดแปลงคือการฝึกทรมานจิตใจนิกดขี่บังคับจิตแม้มันคิดเป็น,นที่ต่างๆก็ต้องเป็นการฝืนเป็นความลําบากก็เรียกว่างานอันหนึ่งเราก็ฝืนเราก็ทําแม้จะมีความลําบากระบนเพียงไรเราก็ทํานี่พูดอ,อบรมธรรมะย่อมเป็นผู้หนักทางเหตุผลเหตุผลว่าอย่างไรก็ต้องพยายามตามนั้นแม้จะยากลําบากก็ทนเพราะเชื่อเหตุเชื่อผลได้แต่เชื่อทํา ผู้ไม่เชื่อทำก็คือผู้ไม่เชื่อเหตุเชื่อผลเอาตามความชอบใจของตนแล้วก็ความชอบใจนั้นแหละมันพาลงหิวลงบ่อให้จมไปเรื่อยๆหาทางพื้นตัวเองไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมเห็นโทษจึงเป็นความลำบากสำหรับโลกที่จะเจอความจุบความสบายมีมากอย่างไรก็มาก ก่อให้เกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อกันมากดางนั้นมนุษย์เรามีมากมันต่างจากาสัตว์ที่มีจำนวนมากเพราะมนุษย์เราฉลาดฉลาดเพื่อการปลดเปลื้องทุกข์ฉลาดในการเห็นอ,อกเห็นใจกันเที่ยบเทียงเหตุผลโลกก็มีความสะดวกสบายแต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นจะมีมากเพียงอไรก็ตามก็จะยกเราให้เป็นหนึ่งเสมอการเข้าตัวนี้เป็นที่หนึ่ง เมื่อการเข้าตัวมีมากการเห็นคุณค่างคนอื่นก็มีน้อยนอกจากจะเห็นคุณค่างตัวเองเท่านั้นท,ทั้งๆจะอาศัยเพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกันคุณค่าทั้งหมดก็มาเข้าตัวเองเสียทั้งหมดเนี่ยเรื่องของมนุษย์ที่เกิดความเดือดร้อนอยู่ทุกวันวิ <c oughs> ืเตอ้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เพราะเหตุน,นี้เองก็รวมแล้วก็เรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องอื่นใดทานผู้ปฏิบัติธรรมะ จึงต้องแยกที่นี่เป็นมวยก็แยกแล้วที่นี่สมมติว่าเป็นสภายุงเราก็พยายามแยกแยกจิตทั้งเราแฉพาะอ,อย่างยิ่งระหว่างขันกับจิตที่มีเกิดความทุกข์ความลำบากในที่จุดใดตรงใดแต่ก่อนที่เราไม่เคยพินิจพิจารณาก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นภายในจิตเพราะสิ่งน,นั้นผิดปกติไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น แม้เป็นขึ้นมาแล้วก็อยากให้หายความอยากทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของปัญหาอืคือความบกพร่องมันหิวมันโหยมันอยากตลอดเวลาแต่อย่างในทางที่ผิดอยากอย่างไรก็มากอย่างไรก็ยิ่งเป็นการ,รเพิ่มความหิวขึ้นมาผลที่เกิดขึ้นจากความหิวก็คือความทุกข์ผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่ไม่ปรารถนาอย่างนั้นโดยปราศจากเหตุผล ควรจะแก้ไขดัดแปลงยัยงไงด้วยหยุดด้วยยาหรือด้วยอัดด้วยทำเราก็พิจารณาไปตามเหตุตามผลนั้นควรจะฉีดยาก็ฉีดควรจะรับทานยาก็รับทานควรจะยังไงก็ทําไปแต่ระวังทางปราจิตใจของเราไม่ไปยุ่งจนเกินเหตุเกินผลจนกลายเป็นโรคชนิดหนึ่งขึ้นมาภาราจิตใจยิ่งเป็นของที่หนักมากหรือเป็นความความทุกข์มากยิ่งกว่าโรคทางกายเกิดขึ้นเขาทุกข์ทางใจเป็นเป็นทุกข์เป็นทุกข์นกหนัก ทุกทางใจนี่เกิดเพราะอานาจของกิเลสทุกทางร่างกายเป็นเพราะความแปรปรวนของธาตุผิดปกติของธาตุมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่ทุกทางใจนี้ร้อยทั้งร้อยมันเกิดขึ้นเพราะอำนาจของกิเลสทั้งนั้นเราผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องใช้เหตุผลอันใดเจ็บคุที่ตรงไหนก็พิจารณาแก้ขไขปไปตามเรื่องแต่ให้ทราบว่านั่นคือคือเป็นอันหนึ่งที่งเรียกว่าเป็นสมบัติของเรา ที่เราได้อาศัยเขาแต่เราไม่ถือว่านั่นเป็นเราเนี่ยมีทางแยกกันจะเป็นขึ้นบ้างน้อยก็ปฏิบัติกันตามเรื่องแยกขายกันไปตามความสามารถที่จะเป็นไปได้แต่พยายามรักษาใจอย่าให้คำเลิกไปยึดไปถือไปวุ่นวายกับเขามันจะเป็นทุกข์สองชั้นคือทุกข์ทางกายอันหนึ่งแล้วก็ทุกข์ทางกายเกิดขึ้นเพราะทุกข์ทางกายเป็นเหตุนั่นนหะแล้วก็เพิ่มทุกข์ขึ้นเป็นสองทุกข์ก็ยิ่งเป็นหนัก ผู้ปฏิบัติธรรมะจริค่ายควรอย่างนี้ไม่เหมือนัทั่วไปที่ไม่เคยสนใจกับธรรมะเลยแล้วทีนี้ความทุกข์ก็ต่างกันผู้ปฏิบัติธรรมะมีพอมีทางหลีกมีทางแยกแยกตัวเองถึงจะเป็นมากก็แบงหนักแบงเบาตรงพอได้ไม่ได้ยกกันทั้งหมดไม่ได้แบกกันจะทั้งหมดนี่ผิดกันที่ตรงนี้น สอนทมท่านสอนโดยถูกต้องผู้ปฏิบัติทมจึงปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมการปฏิบัติปฏิบัติก็ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันที่มันล้ำพันเกี่ยวเรื่องกันอยู่กับารของเราตลอดเวลานี่แหละจะปฏิบัติที่ไหนเหมื่อปฏิบัติตอนส่วนนี้ถูกส่วนอื่นก็ถกูเรื่องภายนอกเกี่ยวกับใครๆสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตามมันห่างจากตัวของเราอยู่มากไม่เหมือนกับระหว่างขันกับจิตซึ่งติดแน่อยู่กับเรา เมื่อถือคําว่าสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเรามันติดกันอย่างสนิทแยกไม่ออกตามธรรมดาแล้วมันแยกไม่ออกเพราะไม่แยกไม่พยายามจะแยกเพราะไม่เข้าใจนี่เมื่อเราได้เข้าใจในอัตในธรรมแล้วเราก็พยายามแยกพยายามพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันตามสัตว์ตามส่วนที่มันเป็นขึ้นมากน้อยแม้มันปกติไม่เกี่ยวข้ายได้ปวดอะไรก็ทรถถถาบว่าธาตุขันนี้มันปกติตามเรื่องของมันเวลาแสดงความแปรเปรวนขึ้นมา ในลักษณะต่างๆก็ทราบว่าวถ้าขันมันแปรปรวนของมันแต่ใจอย่าให้แปรปรวนไปตามมันเพราะใจไม่มีโรคชนิดนั้นนยาหาเรื่องโรคคืออารมณ์ที่เกี่ยวกับร่างกายแปรปรวนนั้นเข้ามาแทรกสินตัวเองนี่มาเสียดแทงตัวเองให้เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาเป็นโรคภายในใจเนี่ยเรียกว่าเรียนเรื่องตัวเองปฏิบัติต่อตัวเองปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องตามหลักธรรมเราก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย มีความสม่ำเสม,มออยู่พันนาจิตเรื่องความตานั้นหมอกให้ถาดให้ขันไปเสียเรื่องความเป็นอยู่ของขันก็มอกให้เขาเป็นอยู่ธรรมดาเป็นอยู่เพื่อจะไปมีความแปลจาภาพตามหลักธรรมชาติของเขาอยู่ไม่มีว่ากลางวันกลางคืนดืนเดินนั่งนอนแปลอยู่อย่างนั้นแต่เมื่อแปลไปมากมันก็แสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็นหเราทราบมันไว้ทุกระยะจึเงเรียกว่า เรียนกรรมฐานทำงานกรรม,มะหมลว,ว่าการกระทำฐานะคือที่นี่ทำงานในภายในกายในใจของเรานี้งานนี้เป็นงานใหญ่โตมากการรู้พบรู้ชาติรู้กิเลสขัญหาอาสวะจะต้องรู้ที่จิตจะต้องรู้ที่ที่งานเนี่ยคือกรรมฐานถนัเทสารุมานณขาันตาตาโจเป็นต้นจิตมันยึดถือสิ่งเหล่านี้ ผมมันก็ว่าเป็นตนเสียเส้นดำดำยาวยาหรือขาวขาวยาวยาวมันก็ว่าเป็นตนเสียะอะไรมีอยู่ในนี้ถือว่าเป็นตนทั้งหมดผมก็ว่าเป็นตนขนเล็บพันก็ว่าเป็นตนเนื้อหนังก็ว่าเป็นตนกระดูกก็ว่าเป็นตนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสกรปรกโสกมมขนาดไหนเต็มอยู่ภายในร่างกายก็ว่าเป็นตนไปเสียเพราะต้นของเราจึงเต็มเพราะด้วยสิ่งสกรปรกโสกมเมื่อสิ่งสกปรกโสมมม,มาเป็นตัวของเรา แล้วเราจะหาความสะอาดาภายในจิตใจได้อย่างไรเพื่อความสะอาดภายในจิตใจจึงต้องอาศัยสิ่งที่สกปรกโสมมเหล่านี้เป็นปุ๋ยคือพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาให้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจนไปโดยลําดับนี่กองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตาต่างหากไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นเป็นเพียงว่าอาศัยการชั่วระยะการเท่านั้นพอถึงการผ่านไปของเขาเนี่ยเยียกว่าเรียน เรียกว่าตัวเรียกว่าชำราตัวเองอย่างสิ่งตัวนี้เขาก็ูีตามสภาพจิตใจเราก็ร่มเย็นเาพิจารณาการพิจารณาส่วนร่่งกายอย่างนี้อยู่โดยสม่ำเสมอจิตของเราก็เป็นวิหารธรรมประการหนึ่งคือมีความเย็นมีความสบายไม่ฟุ้งเฟอเ้อเหือเหือมไม่เดือดร้อน,นวุ่นวายจิตใจก็มีความสงบร่มเย็นเพราะอาศัยการพิจารณาส่วนต่างๆของน่างกายซึ่งเป็นปัจจุบันนะ เราเริ่มร่มเย็นเวลาท่านบวชพระทําไมไม่ว่าอุปชาใดก็าตามแม้จะมีความสนใจกับกรรมฐานเพียงไรก็าตามกฎข้อบังคับที่เป็นหลักตายตัวของพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนไว้ในขณะที่บวชพระบวชเลนต้องสอนกรรมฐานห้าให้ถึงระยะที่จะสอนกรรมฐานแล้วก็ต้องสอน เบส่าลูมานาคารังกาตะโจตะโจดังชานาคา,าลูมาเบสาสอนอารมณ์พิจารณาแบบอารมณ์พิจารณาปัจจุลมถอยไปถอยมาเพื่อให้เกิดความจำเนทํานานให้เกิดความเข้าใจอันถูกต้องละเอียดลอเข้าไปโดยลําดับลําดับน,นี่อุปชาใดก็ตามเวลาบวชกุณบุตรต้องได้สอนกรรมฐาน เพราะนี่เป็นเครื่องมือที่จะถือเป็นหลักสําคัญในการถอดถอนกิเลสตัญหาสาระอุปทานทั้งหลายออกได้ต้องสอนนี้ถนัดตะจะปัญจกระมาฐานกรมาฐานมีหนังเป็นที่ห้า,านี่ข้ขอเป็นต้นรากาสสุขอกรารนทั้งหมดรวมอยู่ในนี้น,นึงสอนให้พิจารณา ผู้พิจารณาอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอก็ไม่ตื่นเต้นไม่เห่อเหิมรู้ตามความจริงทั้งข้างนอกข้างในเพราะสหมือนเหมือนๆกันกลัวผีกลัวปิดอันจะกลัวที่ไหนผีที่ไหนมันมีนอกจากความคิดความปรุงของจิตมันหลอกตัวเองอผีกับผีนี่ป่าช้าอยู่ในนี้ร่างกายของเรามันบรรจุอะไรเข้าไปไว้ไม่มีกี่ซากกี่สด สัตว์สี่ประเภทมันต้องเข้าไปบรรจุว่าในป่าชาผีดิบอันนี้รู้พี่อันนี้แล้วจะไปตื่นเต้นลหลงไหลอะไรก็บปป่าชาที่ไหนอีกอมอมอก่างนี้ก็เดินเข้าไปเตาไฟเตาไฟมันเป็นที่เผาอะไรมัง่งแล้วก็ดูสิครัวไฟเรานะั่นเราไม่เห็นกลัวซากผีภายนอกตัวซากกบซากเหยียดซา,ากปาูซากปลาอะไรมันเต็มอยู่ในครัวเห็นเป็ดไก่ไม่เห็นกลัว เอาเข้ามาบรรจุไว้ในที่นี่ฝังกันไว้ในที่นี่ก็ไม่เห็นกลัวนี่ก็เพราะความเข้าใจของเรามันเผลไปต่างๆที่จะให้เกิดเป็นภัยแก่ตนเองเองกลัวผีความกลัวมันก็เป็นภัยอันหนึ่งเป็นเครื่องบีบคั้นจิตใจให้รับความลำบากลำบนเมื่อเราพิจารณาเห็นตามความจริงแล้วมันก็ไม่กลัวอืยิ่งได้คติอันดีด้วยนาาเนี่ยเยี่ยมป่าช้าทุกวันทุกวัน มีอย่างไรนี้ปา่าช้าพิจารณาจนเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนเรื่องอุปทานมันจะอย่างลงลึกขนาดไหนก็ตามเถอะถ้าลงปัญญาและพิจารณาส่วนร่างกายนี้ให้เห็นตามความจรงิงโดยสม่ำเสมอพิจาณาแล้วพิจารณาเล่ามันจะเกิดความชำนิชํำนานเกิดความคล่องแคล่วแกวก้ากขึ้นมาโดยลําดับลาดับแล้วอุปทานก็จะค่อยหมดไปหมดไปคําว่าอุปทานคือจิตไปเี่ยวยึดนั้นยึดนี้ไม่เป็นตัวของตัว แปลว่าอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเที่ยวอาศัยอยู่ในนั้นอาศัยนั้นตัวเองไม่มีอํานาจตัวเองไม่มีวาสนาตัวเองไม่มีหลักมีเกณฑ์ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอํานาจวาสนามาเป็นตัวของตัวแล้วมันก็เดือดร้อนเพราะมันผิดเมื่อพิจาิณาแยกแยะสิ่งนั้นเห็นตามเป็นความจริงแล้วเราก็มาทรงตัวของเราได้ไม่ต้องปอาศัยพึ่งพิงกับเขาเราก็เป็นตัวของเราขึ้นมาภายในใจใจก็สงบร่มเย็นนี ท่านสอนกรรมฐานท่านสอนอย่างนี้ให้พิจารณาอย่างนี้พิจารณามากเพียงในจิตยิ่งมีความกระจ่างแจ้งไปโดยลำดับทะลุบุพเฟงไปทั้งภายนอกภายในเป็นความสง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญอยู่ภายในจิตใจเวลาํำนาญจริงๆมีตามความจริงร่างกายของเรานี่พอกำหนดปั๊บเท่านั้นมันจะทะลุไปทันทีทันใด ไม่ว่าจะร่างกายของสัตว์ของบุคคลภายนอกหรือไม่มว่าจะร่างอันใหนเหมื่อการพิจารณาของเรามีความจำนิคคำนานแล้วมันจะพุ่งทะลุไปทะลุไปอย่างรวดเร็วหรือว่าได้อย่างใจมองเห็นสัตว์เห็นบุคคลนี้มันจะไม่มองเห็นธรรมดาของสัตว์ของบุคคลที่เป็นอยู่นั่นเลยมันจะมองเห็นแบบกรรมาฐานแบบที่ตนได้เคยพิจารณาแล้วอย่างไรนั่นแหละประจักษ์ภารจ,จิตใจพอกำหนดปั๊บ นี้มันจะวิ่งเข้าถึงจุดที่ตนเคยพิจารณาอย่างไรแล้วเห็นชัดเจนอย่างนั้นภายในใจของตนเองอย่างรวดเร็วนี่คือความํำนาญเราเขียนหนังสือทีและเขียนแล้วลบลบแล้วเขียนไม่เป็นตนเป็นตัวล้วฟึ่งหัดนอ่านแล้วลืมลืมแล้วอ่านเขียนแล้วลืมลืม,ลมแล้วเขียนยู่นั่นไม่เป็นตนเป็นตัว เขียนไปเขียนมาก็เริ่มเป็นตนเป็นตัวอ่านก็ออกเขียนได้ไปโดยลำดับบต่อไปหลับตาเขียนก็ได้เพราะความชำนาญแต่เวลาจะอ่านต้องลืมตามันผิดกันที่ตรงนี้เท่านั้นชำนาญขนาดไหนก็ตามการอ่านหนังสือต้องลืมตาไม่ลืมตาไม่เห็นผิดกับการเขียนการพิจารณาทางด้านปัญญาในส่วนต่างๆที่ท่านเรียกว่ากรรมฐานนี้หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นพิจารณา เพราะปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นต่างหากนี่ท่านเรียกว,ว่ากรรมฐานงานรู้โลกรู้อสองสารารู้พกรู้ชาติรู้กิเลสทันหารู้โดยการพิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นกรรมฐานมีกรรมฐานห้าเป็นต้นจึงเป็นความจําเป็นเวลาพระท่านบวชต้องอาศัยกรรมฐานที่เป็นอาวุธสําคัญฟาดฟันกิเลสทันหาอสวะความยิดมั่นถือมั่นสําคัญว่าสวยว่างามว่าเป็นนิจจังคือความเที่ยงท้าวรเป็นสุขเป็นอัตตา ทำลายกองสมมุติเหล่านี้มันแตกกระจายไปจากจิตใจจิตใจจะได้เข้ามาเป็นตัวของตัวเพราะเห็นถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่ไปยึดสิ่งน,นั้นซึ่งเป็นของปลอมว่าเป็นตัวขึ้นมาแล้วกับตัวก็เลยกลายไปเป็นผู้ปลอมเช่นเดียวกับสิ่งน,นั้นไปเสียหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้นท่านสอนนี่สอนเพื่อให้ได้หลักได้เกณฑ์รู้ตามความเป็นจริงของสิ่งน,นั้น้ะจิตก็ามาเป็นตัวของตัวขึ้นโดยลําดับลำดับ แล้ขอเย็นผู้ปฏิบัติธรรมแบบนี้เย็นอยู่ไหนก็เย็นสติปัญญาผิดขึ้นทุววันรู้เท่าทันอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ตา่ตาง,งต่างหจมูกเลี้ยกายแม้อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็ทันถ้าสติปัญญาอยู่กับตัวแล้วทันทั้งนั้นแต่ก่อนมันไม่ทนันคิดเออจนร้อนเป็นฟืนเป็นไฟมันก็ยังไม่ทราบว่าอะไรผิดขึ้นมันขึ้นมาเพราะมัน สติไม่ทันปัญญาไม่มีหรือปัญญาไม่ทันพอเราผิดขึ้นมาสติก็มีสติก็แก่กล้าปัญญาก็สามารถทีนี้อะไรมาสัมผัสภายในตาหูจมูกลิ้นกายหรือปรุงขึ้นภายในใจิตใจจึงเป็นเหมือนกับว่าลุกสติปัญญาขึ้นทันทีทันใดในขณะที่สัมผัสนั่นแหละคือขณะที่ปลุกสติปัญญาขึ้นมาพร้อมให้รู้ท่าทันและพิจารณากันอย่างรวดเร็วแล้วปล่อยวางได้อย่างทันอกทันใจ นี่คือความคล่องแคล่วของสติปัญญาที่พิจารณาม,มาเป็นสติปัญญาที่เรียงไกลามากสติปัญญานี้เป็นเครื่องมือที่สังหารสายกีเลสมันเกาะขึ้นมาตั้งขึ้นมาเป็นพบเป็นฉากออกแม่แพร่ลูกแพร่หลานขึ้นภายในจิตใจของเรา ต่างบ้านต่างเรือนอยู่ที่นี่ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี่เวลาลวเราเรียนอัดเรียนทำปฏิบัติทมแล้วก็ตั้งกองทัพขึ้นมาเป็นเครื่องต้านทานเป็นเครื่องรบฟันหันแหลกกันลงไปลงไปจนกระทั่งกองทัพกิเลสไม่ว่าลูก,กว่าล้านไม่ว่าปูยา่ย่าตายายของมันทําลายลงไปจนหมดไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจพบชาติหมดไปเอง ความสุขม่ต้องไปต้องเรียกหาที่ไหนเหมือ่อกีเลสตัวก่อเหตุให้เกิดความทุกข์ความทรมานมันสลายตัวลงไปมากนะ้อยความสุขก็เปิดขึ้นมาที่เลสสลายตัวไปหมดความสุขก็เต็มตัวภายในจิตเพราะจิตนั้นไม่มีความทุกข์เพราะกิเลสมาแย่งเอาไปกินหมดอมืขนทุกมาให้เราีอพอฆ่ากีเลสลงไปจนกระทั่งกีเลสตายหมดแล้วความสุขก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มภูมิท่านเรียกว่าปรมาณสุขขัง อะไรจะประมังสุขขังก็คือจิตนี่เป็นสุขอย่างยิ่งอย่างยอดอย่างเยี่ยมไม่มีอะไรจะสุขยิ่งกว่าจิตเด่นในโลกนี้คือเด่นจิตเป็นสุขเพราะความมือสุดข,ของตนเพราะไม่มีอะายมาแบ่งสั้นปันส่วนเอาไปเป็นธรรมล้นลวนธรรมโมปีโบก็หมายถึงคือความสว่างสมัยแห่งธรรมก็หมายถึงจิตที่พ้นแล้วจากสิ่งกดทวงนึกปกปิดกำบังทั้งหลายเป็นธรรมชาติที่สว่างเต็มตัวภายในตัวเองนะ ทำโมปดีโปจะหมายถึงอะไรเป็นธรรมถ้ามหมายถึงจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นธรรมตั้งแท่งไม่มีอย่างอื่นเป็นที่หมายอันนี้รู้อยู่กับตัวจิตประเภทนี้แหละท,ที่ที่กล่าวในในบางตนว่าถ้าเป็นน้ําก้อนหนึ่งใสสะอาดรสชาติก็ออกลมกลม่อมจืดสนิทไม่มีที่ต้องไป หมดทางต้องติมันได้เป็นสภายุงอีกเนี่ยไล่นออกสภายุงพนในจิตใจนันจเป็นน้ำนิ่งสงบรู้อยู่อย่างนั้นอยู่ไหนก็รู้อยู่ไหนก็สว่างสวัย เนี่ยที่เคยพูดว่าถ้าว่าเป็นด้านวัตถุแล้วยกออกไปแข่งกับโลกลองดูสิโลกไหนในสามโลกธาตุนี้จะมาแย่งชัยชนะไปได้ไม่มีแพ้กันอย่างมากกราบว่าอย่างสนิทเพราะตาเห็นได้ชัดว่าอ๋อทำแท้เป็นอย่างนี้อา้าวหูก็ได้ฟังชัดว่าทำท่านประกาศคุณภาพแห่งความจริงออกมาอย่างนี้อย่างนี้พร้อมกับตาก็เห็น ทำมันอัศจรรย์นั้นด้วยหูก็ดียินทําแสดงกังวาลออกมาด้วยเออจะว่ายังไงแล้วใครซึ่งต้องการความสุขความเจริญต้องการของดีพิเศษอยู่แล้วจะปฏิเสธได้ไม่มีในโลกนี้ไม่ไม่มีแต่นี้ทําให้เป็นอย่างนั้นประกาศอย่างนั้นแสดงตัวอย่างนั้นไม่ได้โลกไม่อาจมองเห็นได้โลกไม่สามารถมองเห็นได้เพออาราะนั้นจึงต้องกำดำกำขาวไป เช่นเดียวกับเรากับท่านทั่วโลกทัว้งสารแต่ตํหนิก็ตาหนิไม่ลงใครต้องการความถูกความวิเศษวิษโสด้วยกันแต่เมื่อวิสัยไม่สามารถอาจรู้อาจเห็นได้มันก็จําเป็นต้องงมไปเป็นธรรมดาเนี mm ่ย hmm. แต่เมื่อเราปฏิบัติก็ไปแล้วมันก็ทราบอยู่กับตัวใครไม่รู้ก็รู้อยู่กับตัวโดยเฉพาะประกาศถ้าคนอื่นเห็นแสดงคนอื่นเห็นไม่ได้ แต่ก็แสดงอยู่กับตัวตลอดเวลาอาการลิโกนี่แหละธนวัฒธรรมแท้อยู่กับหัวใจเรานี่แหละอยู่กับผู้รู้นี้ไม่อยู่ที่ไหนได้กําหนดลงไปในจุดนี้อันใดที่มาเกี่ยวข้องผูกพันกับธรรมชาตินี้ซึ่งทําให้มัวหมองไปพยายามแก้ไขพยายามปัดเป่าแยกแยะก,กันด้วยสติปัญญานี้แหละธรรมสาระคือใจนี่แหละเป็นสาระ ยอดแห่งความสาระคือใจยอดแห่งความไว้วางใจก็คือใจที่สินส้นสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายแล้วศาสนาท่านสอนลงทั้งหมดรวมลงที่นี่ใจนี่แหละคือภาชนะอย่างเอกเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรมไม่มีภาชนะใดที่จะเหมาะสมกับธรรมอย่างยิ่งยิ่งกว่าใจมนโนปุพังคมาธรรมามนโเามนเสรษฐามโนมายา ใจเป็นใหญ่ใจจะเป็นประธานสําเร็จแล้วด้วยใจนะลงที่นี่ทําก็มาแล้วที่ใจที่อื่นไม่แล้วถ้าไม่ลงที่ใจนะไม่แล้วธรรมารู้ที่ใจเห็นที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจนะบริสุทธิ์ที่ใจนวหมดคําที่จะพูดต่อต่อไปยังมายุติหนปัญหาทั้งหมดที่ใจวันนี้แสดงแปลงตอนนี้อ่าพอสมควร